สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living in Style รายการที่มีสาระดีๆและเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพที่หลากหลายโดยเน้นธรรมชาติบำบัดผ่านการรับประทานอาหารเพื่อให้ธรรมชาตินั้นช่วยชีวิตหรือปรับชีวิตให้สมดุลและอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับรายการของเราจะมีทั้งหมด3ช่วงด้วยกันครับ ช่วงแรกคือช่วง Good Health นะครับวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของหอยเชลล์ครับ สำหรับช่วงที่2ครับช่วง Good Food วันนี้เราจะนำหอยเชลล์มาทำเมนูอะไร อีกสักครู่ติดตามรับชมให้ได้นะครับและช่วงสุดท้ายครับช่วง Good Life ครับไปพบกับเรื่องของสีสำหรับที่พักอาศัยนะครับเป็นไงบ้างครับแต่ละช่วงของเรามีสาระน่ารู้ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับตอนนี้ครับขอเชิญคุณผู้ชมไปพบกับช่วงแรกครับช่วง Good Health กันก่อนนะครับเราไปดูสิครับว่าหอยเชลล์นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ท่านผู้ชมคะ หอยเชลล์หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หอยพัด เป็นสัตว์น้ำที่น่าสนใจชนิดหนึ่ง ที่มีศักยภาพในการที่จะพัฒนา เพื่อนำมาเพาะเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมได้ค่ะ หอยเชลล์ชอบอาศัยอยู่ตามพื้นทะเลที่เป็นทรายปนโคลน หรือโคลนปนทรายในท้องทะเลลึก ส่วนทรงของหอยทะเลชนิดนี้ มีลักษณะแผ่กว้าง เกือบเป็นรูปวงกลม ดูคล้ายพัดใบตาล เปลือกแบนและบาง ฝาเปลือกแต่ละข้างมีขนาดเท่ากัน ผิวภายนอกของเปลือกมีลักษณะเนียนเรียบ ซีกซ้ายมีสีแดงม่วง สีฟ้าสดใสอยู่บนเปลือก ดูคล้ายเป็นประกายรัศมีประมาณ 12 คู่ มีเส้นกล้ามเนื้อยึดฝาขนาดใหญ่ ดวงตาของหอยเชลล์มีมากถึง 100 ดวง ดวงตาเหล่านี้มีจำนวนไม่คงที่ เพราะธรรมดาสำหรับหอยประเภทนี้ที่จะงอกตาใหม่เพิ่ม ทั้งยังงอกใหม่เวลาบาดเจ็บได้ด้วย หากมันสูญเสียดวงตาทั้งหมด มันจะกลับมาเหมือนเดิมภายใน 2 เดือน ดวงตาเหล่านี้เป็นดวงตาสะท้อนแสง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางราว 1 มิลลิเมตร หอยเชลล์มีแคลอรี่ต่ำ แต่มีโปรตีนมากกว่า 80% อุดมไปด้วยแร่ธาตุ แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสและธาตุเหล็กอีกด้วยค่ะ การรับประทานหอยเชลล์3ออนซ์จะได้รับโปรตีน 20 กรัม แต่ได้รับแคลอรี่เพียง 95 แคลอรี่ หอยเชลล์หรือหอยพัดนี้มีเนื้อกลมหนา สีขาว มีติ่งสีส้ม เนื้อนุ่มหวาน นิยมนำไปประกอบอาหารหลายชนิด ทั้งอร่อย ทั้งมีประโยชน์ครบครัน อย่างนี้อย่าลืมนำมาประกอบอาหารในเมนูมื้อต่อไปของท่านผู้ชมนะคะ
ท่านผู้ชมครับ หอยเชลล์นอกจากจะนำมาปรุงอาหารแล้วนะครับ เปลือกของหอยเชลล์ก็ยังสามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้อีกด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปของรายการนะครับคือช่วง Good Food วันนี้น้องทศของเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมวิธีการทำเมนูอะไรนั้นเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
หอยมีเยอะเนี่ยก็คือตัวซิงค์นะครับตัว C ซึ่งดีมากสำหรับผู้ชายนะครับช่วยบำรุงเรื่องผิวหนังเรื่องเล็บแล้วก็สายตาเส้นผมด้วยครับ
ครับ ก็ จะซอสลงแล้วนะครับ
ครับ สำหรับใครที่กังวลนะว่าผมร่วงผมเริ่มบางเนี่ย ต้องบอกเลยหอยเชลล์พวกนี้ช่วยได้ครับ และตอนนี้
ครับ
ใส่ลงไปให้หมดเลยใช่ไหมครับเชฟ
ครับใส่ลงไปเลยครับ
ซึ่งต้องบอกว่าซอสนี้เป็นสูตรของเชฟเอง
ครับผม
แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็สามารถทำได้มีเนยมีนมมีชีส
ทีนี้ ครับ
คนๆนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็พาร์เมซานครับ
ไม่ยากเลย และต่อมาพาร์เมซานลงไปเลยโอ้โหต้องบอกเลยชีสเยอะมากนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งชีสหลายคนกินแล้วกลัวว่าจะอ้วนแต่ต้องบอกเลยว่าถ้ากินในปริมาณที่ไม่เยอะเกินไปเนี่ยไม่อ้วนและก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยช่วยเรื่องกระดูกนะครับกล้ามเนื้อ
ครับ แล้วจะ อบแล้วนะครับ
ถามเชฟหน่อยครับอันนี้ของมันเลยเองหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่
อันนี้เราใช้ ไม่ใช่ครับนี่เราใช้เปลือกของหอยไทยครับ
อ๋อครับครับแต่นี่คือของจริงเลยใช่ไหมครับโอ้โห
เพราะของ ครับ แต่ว่าถ้าของอเมริกาเปลือกมันจะใหญ่ครับ
ใช่ใช่ใช่ผมเคยเห็นครับอันนี้ของหอยไทยนะครับ
ครับ
ลงไปเลย
เพื่อตกแต่งให้มันสวยครับ
คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นนะครับหอยเชลล์ของประเทศไทยเนี่ยจะออกมาเล็กๆ
ครับ
แต่นี่ของอเมริกาจะตัวใหญ่มากเลยครับ นี่เลยฮะ เป็นไงบ้าง พอมีซอสเหลือก็ ราดไปข้างบนนะครับ
ราดซอส
โอ้โหต้องบอกเชฟเลยว่าได้กลิ่นและหอมมากเลยครับเชฟ
ครับ
โอ้โห
ครับ ก็มอสซาเรลล่าครับ
ต่อมาด้วยมอสซาเรลล่า
ครับ นิดหน่อยครับ
น่าทานมากเลยครับเชฟ
แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่เยอะชอบทานชีสก็ใส่ได้ครับ
ถ้า
ครับ
ใครชอบทานน้อยก็นิดนึง
ครับ
ใครชอบเยอะอย่างผมเนี่ยก็เต็มที่เลยนะครับ <laughs> แล้วก็โรยด้วยพาร์เมซานอีกรอบหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
แต่นี่คือยังไม่เสร็จใช่ไหมครับหรือเสร็จแล้วครับต้องไปอบนะครับ
ครับเราต้องไปอบอีกครับ อบ สัก นาทีหนึ่งอะครับ
นาทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นในไมโครเวฟมานานเท่าไหร่ครับเชฟครับ
ไมโครเวฟ
สำหรับคนที่อยู่คอนโดและไม่มีเตาอบอะครับ
ไมโครเวฟจะไม่ได้สีนะครับ
จะไม่อะไรนะครับ
จะ เวลาเนี่ยสีมันจะไม่สวยนะครับ มันจะไม่
คือเชฟแนะนำว่าถ้าอบไมโครเวฟเนี่ยสีจะไม่สวยแต่สำหรับคนที่ไม่มีเตาอบอะครับเชฟอบไมโครเวฟนี่ประมาณกี่นาทีดีครับ
ครับ ครับมันจะไม่ อ่า อ๋อนี่1 นาทีก็พอแล้วครับ
1 นาทีนะ
ครับ
1นาทีก็ press start เลยนะครับก็จะได้เลยแต่เหมือนที่เชฟบอกอบไมโครเวฟสีจะไม่สวยถ้าเป็นไปได้นะครับใช้เตาอบดีกว่า
ครับ เดี๋ยวระหว่างนั้น อันนี้เราจะเสิร์ฟกับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ นี่เราจะเสิร์ฟกับผักขมนะครับที่ผัดไว้แล้วนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อวันนี้เรามีอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมผักขม
เป็นเราจะเสิร์ฟ
อ
ไปด้วยกันคืรับ
ม
จะเป็นนะครับ
ผักขมนะครับท่านผู้ชมก็คงรู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากเลยใช
ผักขม ครับ ผัด olive oil หอมใหญ่ครับเกลือพริกไทยแค่นี้ค้รับง่ายๆครับ
่ โอ แหมเชฟนี่เนียนมากเลยนะไม่บอกผมอยู่ดีๆโผล่มามีผักขมเลยของโปรดผมเลย และกินแล้วดีสำหรับสุขภาพมากนะครับผักขมเนี่ยช่วยบำรุงเรื่องสายตาครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ
ครับ
ไฟต้องแรงมากไหมครับเชฟตอนที่อบหอยเชลล์ครับ
อ่า อ๋อใส่เต็มที่ได้เลยครับไฟสัก300 วัตต์ได้เลยครับ
300นะครับเต็มที่เลยนะ
ครับ
แล้วก็ประมาณสัก5นาทีก็ได้ใช่ไหมครับ ถึงไหมครับเชฟไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง ประมาณนาทีอะครับ
นาที2นาทีนะครับรวมถึงไมโครเวฟด้วยก็ประมาณนาที2นาที
ครับ ครับ
สำหรับใครก็ตามที่ไม่มีเตาอบนะครับก็ต้องใช้ไมโครเวฟประมาณสัก1นาที แต่เหมือนที่เชฟทีแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้ควรอบไว้ในเตาอบนะฮะมันจะทำให้สีดูดีกว่าแล้วก็รสชาติมันก็จะดีกว่าด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะวางผักขมก่อนแล้วกัน
โอเคผักขมมาแล้วนะครับ นี่คือผักขมปนกับอะไรครับเชฟ
จะมีหอมใหญ่ครับ olive oil เกลือพริกไทยแค่นี้ครับง่ายๆเลยครับ
หอมใหญ่นะครับ อ๋อแล้วก็เอามาผัดใช่ไหมครับเชฟ
ครับเอาผัด
วางไว้ตรงกลางนะครับ
โอเคกำลังสวยครับ
ระวังร้อนนะครับ อย่าลืมนะถ้าจะเอามาอบนะครับท่านผู้ชมครับต้องใส่ถาดที่เป็นเหล็กนะครับถาดพลาสติกนี้ไม่ได้เลยและหอยสกาลอปของเราก็เสร็จแล้ว
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหแค่ได้กลิ่นนี้ก็จะ
ครับ
ไม่ไหวแล้วครับเชฟสุดยอด โอ้โห
เอาวางไปเลยครับ ครับ
และนี่ก็คือผักขมเนี่ย ไว้ตกแต่งด้วยแล้วก็ไว้ใส่กินด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับมันจะทานแล้วจะเข้าตัดกันได้ครับ
ต่อมานะครับเราโรยด้วย
โรยพาสลีย์นะครับ
พาสลีย์โอ้โห
ครับ เพื่อความสวยงามครับ
ขออนุญาตนะครับเชฟ ขอลองบ้างนะครับ
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ใช่ไหมฮะโอ้โหนี่
ครับ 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 ถ้า
ไม่ค่อยแม่น
ถ้าคนนี่บางทีเขาก็อย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ความสวยงาม
อย่างนี้ใช่ไหมเชฟนี่อ๋อ
ครับ เสร็จแล้วครับ
และนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเชฟครับเชฟจะเรียกจานนี้ว่าอะไรดีครับ
ง่ายๆหอยเชลล์อบชีสเลยกันครับ
ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับหอยเชลล์อบชีสและวิธีการทำนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ยากเลยเหมือนที่เห็นเชฟทีทำนะครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายและก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยแต่ตอนนี้นะครับเป็นตอนสำคัญแล้วครับเราจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยครับ
ครับ ครับ
เชฟตอนนี้นะครับหอยเชลล์อบชีสของเราก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ พร้อมนะครับ
ก่อนที่ผมจะรับประทานเชฟจะมีอะไรปิดท้ายไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวต้อง พริกไทยดำหน่อยหนึ่งครับ
แน่นอนเลยครับโอเค
ครับ เพิ่มรสชาติครับหอม
โอ้โห น่าทานมากเลยครับเชฟ
โอเคครับ
เหมือนที่บอกนะครับ หอยเชลล์นี้ก็มาจากอเมริกาเลย
ครับ
มีสารอาหารเยอะนะครับแล้วก็เกลือแร่อย่างเช่นซิงค์มีโปรตีนสูงด้วย
ครับ ครับ
และเราก็มีชีสนะครับ ซึ่งจะช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงได้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตก่อนเลยนะครับเชฟ
เชิญเลยครับ
แล้วเราไม่ลืมนะครับ เรามีผักขมด้วยสำหรับใครก็ตามนะครับ
ครับ
ที่เคยดูการ์ตูนป๊อปอายนะป๊อปอายกินผักขมแล้วจะแข็งแรงนะครับ
ครับ
ผมหวังว่าวันนี้ผมกินผมก็จะแข็งแรงเหมือนกันนะครับเชฟ
ครับ
โอเค นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหอยเชลล์อบชีสนะครับ ที่กินพร้อมกับผักขม พร้อมแล้วนะครับ 1 2 3
เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ ต้องบอกเลยครับว่า
ครับ
รู้สึกแข็งแรงทันทีครับเชฟ และอร่อยมากด้วยนะครับ
ครับ สุกกำลังดีไหมครับ
ซึ่ง กำลังดีนะครับเชฟอร่อยมากครับ
ครับ
และอีกอย่างนึงคือหอยเชลล์เนี่ยที่มาจากอเมริกาครับเชฟ มันจะใหญ่กว่าหอยเชลล์ของประเทศไทยใช่ไหมครับมันจะใหญ่กว่าเท่านึงเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้กินแล้วรู้สึกอิ่มนะครับ โอ้โห อร่อยจริงๆครับเชฟ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับเชฟทีสำหรับเวลาและทุกๆอย่าง
ครับ ครับ
แล้วก็อาหารจานนี้ที่ผมจะ
ครับผม
กินให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ครับ ได้ครับ
และก็ไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันอีก แล้วก็เราก็คงได้ทำอาหารอร่อยๆกันอีกนะครับเพื่อสุขภาพเอาละครับขอบคุณมากนะครับเชฟ
ครับ ได้ครับ ครับผม
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับ พบกันใหม่ได้นะครับในช่วง Good Food ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องทศกับเชฟทีนะครับที่นำเมนูหอยเชลล์อบชีสมาให้เราได้รับประทานกันนะครับ ช่วงต่อไปครับเป็นช่วง Good Life ซึ่งจะเป็นเรื่องของสีสำหรับที่พักอาศัยนะครับ จะมีวิธีการในการเลือกสีอย่างไรบ้างนั้นเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
เรียนรู้เรื่องการใช้สีสำหรับที่พักอาศัย ว่าพื้นที่แบบไหนที่เราจะเลือกใช้เฉดสีอะไร จึงจะเหมาะสม เพื่อสร้างให้ที่พักอาศัยมีความสวยงาม โดดเด่น เป็นที่น่าสนใจแก่ผู้พบเห็น หากเราลองสังเกตที่พักอาศัยรอบๆตัวเรานั้น เราจะพบว่าที่พักอาศัยเหล่านั้น มีสีสันสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ตามความชอบของเจ้าของ สีที่เราจะเลือกใช้ก็จะต้องเป็นสีที่ถูกโฉลก สบายตา ไม่ให้รู้สึกว่าอึดอัด ร้อน หรือจืดชืดเกินไป การกำหนดสีให้กับที่พักอาศัยของเรานั้น จะเริ่มจาก เรื่องของวัสดุสีนะครับ สีที่ใช้สำหรับที่พักอาศัยนั้น ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการทา ซึ่งอุปกรณ์การทานั้นก็จะมีทั้งแปรงทาสี พู่กันและลูกกลิ้งนะครับ สีที่ใช้ก็จะมีทั้งสีพลาสติกและสีน้ำมันนะครับ สีพลาสติกนั้น เป็นสีที่ใช้สำหรับทาพื้นผิวผนังที่ทำจากการก่ออิฐฉาบปูนทั่วไปนะครับ ใช้น้ำเป็นส่วนผสมหลัก เนื้อสีนั้นจะมีรูพรุนเล็กๆอยู่ สามารถที่จะระบายอากาศได้นะครับ แต่มีสีพลาสติกบางประเภท เช่น สีน้ำอะคริลิกนั้น เมื่อทาแล้วจะเป็นแผ่นฟิล์มบนผิวผนัง มีเนื้อสีที่แน่นมาก ใช้ทาปิดผิวที่มีรอยแตกร้าวเล็กๆได้นะครับ และยังสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ครับ สีน้ำมันนะครับ เป็นสีสำหรับทาผิวไม้และเหล็ก ใช้น้ำมันเป็นส่วนผสมหลัก เนื้อสีมีความหนาแน่นมาก สามารถปกป้องพื้นผิววัสดุจากสิ่งแปลกปลอมที่จะมาทำลายได้นะครับ เช่น ออกไซด์ที่ทำให้เกิดสนิม หรือป้องกันความชื้นให้กับไม้ไม่ให้ผุกร่อนได้ นอกจากสีพลาสติกและสีน้ำมันแล้วนะครับ ยังมีสีอีกหลายชนิดที่สามารถนำมาใช้กับที่พักอาศัยของเราได้นะครับ อย่างเช่น สีฝุ่น สีฝุ่น ที่ใช้ผสมในเนื้อปูนฉาบ หรือสีที่มีพื้นผิวหยาบขรุขระที่เป็น texture นะครับ เพื่อสร้างความแปลกตาให้แก่ผู้พบเห็นนะครับ นอกจากเรื่องวัสดุสีแล้วนะครับ จิตวิทยาของสีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นกัน สำหรับการเลือกสีให้กับที่อยู่อาศัยของเรานะครับ ในเรื่องของจิตวิทยาของสีนั้น สีแต่ละสีนั้นจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน อย่างที่ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่า สีร้อนและสีเย็นนะครับ สีร้อนและสีเย็นนั้น จะมีความหมายในตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ หากว่าเราจะบอกอุณหภูมิของสีเป็นองศา เราก็มีหน่วยวัดนะครับเขาเรียกว่าองศาเคลวินนะครับ แต่ถ้าเราใช้ความรู้สึกของเราวัดค่าอุณหภูมิสี ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มจากสีแดงนะครับ ให้ความรู้สึกที่เร่าร้อนรุนแรงอันตรายตื่นเต้นนะครับ สีเหลืองให้ความรู้สึกที่สว่าง อบอุ่น แจ่มแจ้งศรัทธา มั่งคั่งนะครับ สีเขียวให้ความรู้สึกที่สดชื่น สดใส เย็น ปลอดภัย สบายตา และมีความมุ่งหวังนะครับ สีฟ้านั้น ให้ความรู้สึกที่ปลอดโปร่ง แจ่มใส กว้าง ปราดเปรื่องครับ สีม่วงก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งคือเศร้า หม่นหมอง ลึกลับนะครับ สีดำนั้นให้ความรู้สึกที่มืดมิด เศร้า น่ากลัวและหนักแน่นนะครับ สีขาวนั้นจะให้ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ผุดพองว่างเปล่า แต่จืดชืดนะครับ สีเทานั้นหมดมานิดนึง ให้ความรู้สึกที่เศร้า เงียบขรึม สงบและแก่ชรา สีน้ำเงิน ให้ความรู้สึกที่เงียบขรึม สงบสุข จริงจัง และมีสมาธิ สีน้ำตาลนะครับให้ความรู้สึกว่าแห้งแล้ง ไม่สดชื่นแล้วก็ดูน่าเบื่อนะครับ สีชมพูนั้นให้ความรู้สึกอ่อนหวาน เป็นผู้หญิงประณีตและร่าเริง เป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมคงพอจะเข้าใจความหมายของสีกันไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องสีที่จะใช้สำหรับภายนอกที่พักอาศัยกันบ้างนะครับ การเลือกใช้สีทาภายนอกที่พักอาศัยนั้น จะขึ้นอยู่กับลักษณะอากาศของบ้านเราด้วยนะครับเพราะประเทศเรานั้น มีลักษณะอากาศแบบร้อนชื้น มีแสงแดดมากตลอดวัน และมีความชื้นปนอยู่ในอากาศสูง บางครั้งอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายตัวนะครับ ผนังภายนอกจึงต้องรับภาระอย่างใหญ่หลวงในการป้องกันผู้อาศัยจากสภาพภูมิอากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่น ความร้อนจากแสงแดด และฝน สีที่เราใช้ทาภายนอกจึงต้องมีความคงทน มีการป้องกันการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และสำคัญต้องมีการสะท้อนแสงได้ดี เช่น สีที่อ่อนนะครับ จะมีส่วนผสมของสีขาวมาก เมื่อมีการสะท้อนแสงออกไป ก็จะช่วยให้ความร้อนสะท้อนออกไปด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนการเลือกใช้สีเข้มนั้น อาจจะทำให้เกิดการสะสมความร้อนที่ผนัง และส่งผ่านความร้อนเข้าสู่ภายในอาคารได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ การเลือกเฉดสีก็มีส่วนสำคัญที่จะช่วยลดปัญหาเหล่านั้นได้ระดับหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมคงได้รับชมสาระดีๆจากทางรายการของเราไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหอยเชลล์วิธีการทำหอยเชลล์อบชีส และก็เรื่องสีสำหรับที่พักอาศัยนะครับ และสำหรับรายการในครั้งหน้าของเราจะนำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย อย่าลืมติดตามรับชมให้ได้นะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือจะติชมรายการของเรานะครับ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ รายการในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ สวัสดีครับ